สวัสดีค่ะ พบกับเซลล์หนูที่ ดีเอสยนต์สกลนคร วันนี้มีรถอีกหนึ่งคันมานำเสนอเป็น Nissan Almera 1.2 E Sportech ค่ะ มาดูด้านหน้ากันค่ะ ตัวนี้เป็นกระจังหน้าโครเมียมพร้อมไฟ LED คันนี้เป็นแต่งแม็กนะคะ พร้อมสเกิร์ตรอบคัน มือจับสี่ด้านจะเป็นโครเมียม พร้อมกันสาดรอบคัน ด้านหลังจะแต่งสปอยเลอร์ พร้อมไฟดวงที่ 3 ติดที่สปอยเลอร์ค่ะ มาดูด้านในกันค่ะ สำหรับคันนี้จะเป็นเบาะหนังตะเข็บแดงจากโรงงานนะคะ ส่วนฟังก์ชันจะเป็นอนาล็อกอยู่นะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ พวงมาลัยยังเป็นเหมือนเดิมนะคะ สนใจติดต่อมาที่เบอร์ 0835288091 เซลล์หนูนะคะ หรือ add ไลน์เข้ามาได้เลยค่ะ จะมีส่วนลดพิเศษสำหรับท่านที่เห็นคลิปนี้ 5,000 บาท รถสวยรถดีต้องที่ดีเอสยนต์ค่ะ